เป็นความยิ่งใหญ่
เปิดงานแล้วนะคะ
และที่สำคัญ ใน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ปี
ธงขึ้นสู่ยอดเสา
เราก็คาดหวังว่าจะนำมาซึ่งความโชคดีมีชัยให้กับทุกท่านทุกคน ตอนนี้กำลังสะบัดเพื่อที่จะให้ลงตัว แล้วก็จะเข้ามาสู่พิธีต่อไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นพิธีที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยทางท่านประธานในพิธี
หลังจากเชิญธงเรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีวางพานพุ่มสักการะบวงสรวงโดยท่านประธานในพิธีจาก
ซึ่งก็จะมีพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนะครับ ตอนนี้เรามีพ่อพราหมณ์ที่ประกอบพิธีขอเชิญพวกเราได้ร่วมในพิธีบวงสรวงลำดับนี้ด้วยกัน
พมตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแยงพ้นพงตนรัศมีหง เวหา พระราหูอาสุรินทา ตนมืดฟ้า มงมืดนาทั่วเวหน ตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศ